สปอนเซอร์หลักบนเสื้อของทีมฟุตบอล Manchester United ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จะไม่ใช่ TeamViewer อีกต่อไปครับ จะเปลี่ยนเป็น Qualcomm Snapdragon สายข่าวรายงานจากพ่อมดแห่งข่าวลือ ของวงการฟุตบอลนะครับ คุณ Fabrizio Romano นะครับ เจ้าของสมญานาม Here we go นี่นะครับ เขาได้ออกมาเลยนะครับ คราวนี้เขาไม่ได้ Here we go นะ เขาออกมาบอกเลยว่า สปอนเซอร์บนเสื้อของทีม Manchester United ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ จะไม่ใช่ TeamViewer อีกต่อไป จะกลายเป็น Snapdragon นี่นะครับ Snapdragon ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Qualcomm Technology นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นบริษัท ไอ ที นะฮะ นี่ผมกำลังอ่านข่าว ไอ ที อยู่นะฮะ โดยที่แหมผมชอบมาก Qualcomm Snapdragon นี้ก็เป็น ซี พี ยู ในดวงใจผมเลยนะครับ กับทีมฟุตบอลที่ผมชื่นชอบด้วย อันนี้พูดจากใจเลยนะครับ ชื่นชอบจริงๆ Manchester United นะครับ ตอนนี้เป็นทีมที่สุดยอดมากๆนะครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผ่านไป ห้าหก นัดเนี่ยตอนนี้โอ้โหทุกคนพูดได้เลยเต็มตัวนะครับว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ กับ ผู้จัดการทีมของเขาอีริกเทนฮากนะครับที่ปั้นทีมมาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้นะฮะถ้ามีใครไปสะกิดเทนฮาก ทุกคนก็จะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาได้ไหมเทนฮากกำลังสร้างอย่ามาง้างได้ไหมนี่นะฮะทุกคนก็ต้องเฝ้ารอนะฮะว่าเทนฮากจะทำยังไงนะครับล่าสุดเทนฮากนะครับก็โชว์ฝีมือโดยการเปลี่ยนลาสมุทฮอยลุนออกนะครับเล่นไปหกสิบนาทีไม่เจ็บไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนักบอลยังไม่เหนื่อยเลยแต่เปลี่ยนออกเป็นแท็กติกขั้นสูงครับซึ่งอันนี้ถูกใจผมจริงๆผมสุดยอดผมแบบนับถือเทนฮากจริงนะใจมันได้จริงๆอ่ะเทนฮากนี่สุดยอดจริงๆนะครับในขณะที่นักเตะคนอื่นๆนะครับโอ้โหก็โอ้โหตอนนี้เรียกว่าร้อนแรงสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับมาซิยาวเนี่ยโอ้โหได้บอลนี่ม้วนเลยครับม้วนม้วนอยู่แถวๆมุมซ้ายนะครับแล้วก็ยิงเองซะส่วนใหญ่ไม่คิดจะจ่ายให้เพื่อนเลยนะครับตัวสำรองลงมาน่ากลัวทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นกานาโชนะครับลงมาเนี่ยก็โอ้ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับเรียกว่าผู้ทำประตูสูงสุดคือยิงข้ามคานขึ้นไปเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะหรือแม้กระทั่งฝั่งกองหลังอันนี้ก็เป็นเจ้าของคอนเทนต์ซึ่งคอนเทนต์ของเขาไม่เคยเสื่อมคลายจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่แม็กควายนี่โอ้โหสุดยอดนะฮะเป็นกองหลังในดวงใจผมเลยนะสกัดยอดเยี่ยมมากเวลาเขาสกัดเนี่ยเขาสกัดทีมเดียวกันเพื่อให้กองหน้าอีกทีมหนึ่งเข้าไปยิงประตูได้นะครับแถมยังเปิดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเปิดให้ฝั่งตรงข้ามเข้าไปทำประตูได้ด้วยนี่สุดยอดไหมและที่เหนืออื่นใดเลยที่ไม่มีกองหลังไหนในโลกนี้ทำได้นะครับนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กควายสามารถเข้าฮอตได้ด้วยครับเข้าฮอตเพื่อเข้าประตูตัวเองได้ด้วยอันนี้เนี่ยประทับใจผมมากๆนะครับผมนี่ Manchester United ทั้งใจเลยนะฮะสุดยอดจริงๆกองกลางของเขาก็สุดยอดนะโอ้โหปีกขวาเนี่ยนะอันโตนี่ ล่าสุดก็ไปตบตีผู้หญิงนะครับจนโดนแบนไปเรียบร้อยนะครับนี่เรียกว่าโชว์แมนกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะกองกลางก็มีปู่เกษมนะปู่เกษมมิโลเนี่ยนะฮะก็สุดยอดนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นได้อีกนานแค่ไหนก็อายุเยอะแล้วนะฮะงานนี้นะครับ สภาพการเนี่ยลุ้นแชมป์เต็มตัวของ Manchester United ทุกคนบอกว่าไม่มีใครหยุดอยู่แน่นอนทีมนี้นะฮะยิ่งได้พลังของ Qualcomm Snapdragon เข้ามาอีกเนี่ยยิ่งจะทำให้อุณหภูมิในทีมเนี่ยร้อนแรงขึ้นไปอีกนะครับโอ้โหนะฮะจะร้อนแค่ไหนเนี่ยต้องไปถามมิดฟิลด์ตัวฉกาจของเขาเลยคุณบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับคนนี้เนี่ยต่อให้ไม่มี Snapdragon ปกติเขาก็ร้อนระดับสามนาโนเมตรอยู่แล้วนะฮะนัดปกติปกติเล่นกันไม่มีเครียดเลยเขายังหงุดหงิดกว่าคนอื่นเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะเป็นทีมในดวงใจผมเลยครับจากใจเด็กหงส์ครับรีบลงดีกว่าคลิปนี้คอมเมนต์เดือดแน่นอน